หนึ่งสองสามเย็บมาแล้ว
มาเอิร์ธมึงเล่นแรดไปเดี๋ยวกูเล่นไอริ โอ๊ต
โอเควันนี้อยู่กับรายการคนบ้าถอดสมองเล่นนะ
กูจะฝึกเล่นไอริด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยบูลลี่เกินไป
<coughs> มันบูลลี่
เฮ้ยนี่พวกมึงไม่ซื้อแอคเซนก้ามีใครมีแอคเซนก้าบ้างกูอยากเล่น
กูมีนะอาเซนกา ตัวตก meta ในยุคสมัยนะ
ไม่กูจะเล่นตัวอื่น
<coughs> ไอ้เหี้ย
เออเพื่อนกูมีอะเพื่อนมึงมึงยืมกูได้นะเพื่อนกูมี
เห็นแล้วแต่ไม่เอาดีกว่า
อือ
ไปสตาร์โดน nerf
ถ้าเป็นอะไรไหมกูจะเอาเดอะแฟตไปโลมไอ้เหี้ย
หาตาที่โดน nerf ดีกว่า โอ้
มึงจะว่านะ ไอ้เชี่ยไปเดียวนะ
เออสู้ๆเพื่อนกูรู้มึงทำได้
เดี๋ยวนะเหลืออีกยี่สิบสี่นาทียี่สิบสี่วิดิ กูจะเล่นตัวเหี้ยอะไรวะ บอกมาหน่อยพระเจ้ากูจะเล่นตัวอะไร โอเค
เราอยู่กับ
เดี๋ยวเวลาเล่นตีมี่ระเบิดตดเวทแล้ว
อยู่กับรายการฟอเรน
ระเบิดตดเวทพิฆาตอะ
ดูแลนะครับและวันนี้แรดฟังผมจะมาสอนเล่นแรดนะครับนี่
แล้วเหมือนเราก็เจอผู้โชคดีอันที่ไม่สมควรที่จะไปสู้ด้วย
นี่คือ step การเล่น โอ้ยผมแพ้รอเรียวครับ
เอาล่ะ กูจะเล็งแค่สองตัวเลยคือลอเลี้ยวกับเทวนาถ
เกลียดรอเลี้ยวเทลนั้นไม่ค่อย
บอกเลยนะ สิ่งที่คุณยังไม่รู้กับวีโร่หนึ่งก็คือเมื่อวีโร่ติด
เพิ่มเติมคือซูก้า
passive เมื่อคุณไปยืนยืนอยู่ตรงไอ้จุดสามจุดที่อยู่ใกล้ๆกับวีโร่ วีโร่จะได้เลือดเพิ่ม
เฮ้ยประเด็นคือกูเอาตัวที่กูไม่ไม่ค่อยได้เล่นมาด้วยแล้วก็ ไม่ได้เล่นมาเดือนกว่าๆสองเดือนสามเดือน
เทล
ถ้าแล้วจะเล่นไถ่อะมันจะยากถ้าไถ่กับหลังอะ
กูว่าไม่ยากนะ
ผมไม่รู้ว่าฝั่งนู้นจะมีสตาร์เปล่า
แค่ flicker skill หนึ่งไปแล้วก็ไถอะ
ไม่ถ้า มีคง skill หนึ่งมันไม่ค่อยได้
skill หนึ่งได้นะ
ต้องหาจังหวะไปด้านหลังศัตรูให้ได้
มันแบบว่า ทำให้แบบเอาง่ายๆมองไม่เห็นนะเอาง่าย คือมันเป็นยังไงอะ
มองเห็นนะครับ
เอาง่ายๆ
จริงด้านหลังแต่มันจะไม่ผลักไปด้านหลังให้มันจะผลักไปที่อื่น กูเคยลองแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งติดแม่ง flicker กลับหลังสุดยอด
พอดีน้อยเก็บปักมา
โดนไอ้เหี้ย ไม่รู้
เออ ทางป้อมให้อยู่
โอ้โหยังจะ flicker ตามมาอีกแต่ดีแล้วเสีย flicker ไปกูไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยแบบไงนะ
สองให้โดนก็อันติ
กูกูแทบชนะแม่งได้เกือบทุกตัวและเกอย่างถึงกู แบบว่า กูถึงไม่เล่นเล่นแล้วนะแต่กูก็ อยู่ดี
ส่วนใหญ่ถ้ากูเน้นเล่นแล้วนะรอเรียกกูพยายามจะเล่นดักคุ้มน่าจะคุ้มกว่ามันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงไม่ โอกาสตายสูง
ได้เลย
อ๋อไปไหนมานี่สิโอ้ จะตันให้แล้วเนี่ยมึงจะไม่ได้ตังค์หรือเปล่า
Ultimate.
แล้วก็มาช่วยเลนล่างกูบ้าง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไอเทลนี่ก็ชอบดักพุ่มกูจริงๆเลยเนาะ
ด้าน
กูบอกให้มึงมาช่วยเล่นกู มังกรเอาไว้ที่หลังเถอะเชื่อกู โอ้ เหนื่อยใจกับเพื่อนกูจริงเลย
มังกรอยู่เนาะ
มังกรเอาไว้ที่หลังก็ได้มาช่วยเลนกูก่อน
You're one to talk.
เอาเอาไปเหี้ย
You have defeated an enemy. An enemy has
ได้เลย
เหี้ย
been defeated.
นั่นแหละบอกให้มาช่วยเลนกูบ้าง
ออกมาอ่ะ
What did you eat?
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็หนีไปซะ
Shut down.
มึงไม่น่ามาทางนั้นเลย
Ultimate.
ไม่สนใจได้ไงกูขอตัวกูตาย
Your team has destroyed a tower. Shut down.
อย่างเราก็ได้ป้อมเว้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บอกเลยกูหลับในป้อม
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
ถ้าเป็นกูกูเข้านะอีกอย่างกูกล้าเล่นด้วย
ถ้าเจอแรดมันต้องเล่นนั่น ถ้าเจอตัวพุ่งเยอะๆไอ้เหี้ยแรดน่าจะสู้ไม่ค่อยได้
An enemy has been defeated.
เพราะถ้าใช้อันติมันต้อง
An ally has been defeated.
ใช้พวกฟิกเกอร์เท่านั้นถ้าจะเอาโพสตัวมีสกิลพุ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Have been defeated.
โหแม่งเกือบจะรอดอยู่แล้วแม่งอันติของไอ้ลอเรียแม่งปิดก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจม
มึงทางตันแล้วเพื่อน
ไอเวนไอ้เหี้ย
กูยังไม่ตันกูยังไม่ตัน
ทางตันแล้ว
กูยังไม่ตัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ ลำใหม่อีกรอบนี้กูยังไม่ได้ทันดูเลย
ไอ้ฟูก้าเดี๋ยวกูเอาเอง
ไม่มันน่าจะกลับบ้านก่อนที่มึงจะไปถึงอ่ะ
เทวดา
อืม
You're one to talk.
อ้าวเหี้ยมันอยู่นี่ไอ้สัตว์โง่
Defeated.
What did you eat?
เป็นกูกูก็
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะอยู่พุ่มสองพุ่มเนี่ยแต่เหี้ยสุดยอดดีดีจริงๆ
เลย
มากูขอเอาตังค์ด้วย
กลับไป เฮียถ้ากูดอกกูไม่กูดาวกูมีโอกาสเอาหยานได้นะ ถ้าไม่ได้อย่างน้อยมันก็เกือบตาย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย สงสัยแม่งบังจัด
อย่าตังค์
Has been defeated.
อู้ยังไม่ตายว่ะสุดยอด
ไอ้หนึ่งตัวแรงนะ
ถือว่าดีอยู่
Double kill.
ยิงกู
ขอเปลี่ยนไอเทมชิ้นนี้เป็นอะไรวะเดี๋ยว
หยานเหี้ยหยานมา
อ่า
เอ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยากเอาเป็นพลังเวทเพิ่มอะเวทแวมไพร์ก่อนเฮีย
โน่ เอามังกรก่อนเลย เดี๋ยวดักหลังให้
Enemy has been defeated.
มันเอา
Double kill.
สวยเลย แรดมึงไถเข้าสิวะ
ไม่เมื่อกี้มันใส่เข้ามันก็ไม่ได้
Ally has been
ไถ่เข้า
ออก
an ally has
ทำไมเทลกูมันดูอัปปีจังวะเฮีย
ไอ้ไม้คาถาที่อะไรเนี่ย
Who you calling?
อืมเดี๋ยว
เทลช่างอัปปีเหลือเกิน
เดี๋ยวปี
ไอ้เฮียนี่ไม่มี damage นะแต่ไม่มีแต่ slow เว้ย
ออลิน โอ๊ย
ไถปุ๊บ
ทำไมกูตายยังวะยังงงนะเนี่ย
งั้นเหรอ slow
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะ
กระสุนเนี่ย
โอ้ยเหี้ยนี่ถอยเลย
พิกยก
ไปหนีให้ได้เลย
<coughs>
Enemy has been defeated. Enemy ultimate.
ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเล่นตำแหน่ง
You have been defeated.
คลิปนี้ขอตัดไปก่อนเพราะน่าจะแพ้นะครับ
โอ้ยผมตัดสินใจแล้ว
โอเค ตัด
เล่นไง
ไม่ยอม
เล่นไม่เป็นด้วยกูบอกเลยเพนกูเล่นไม่เป็นด้วยเฮีย
เป็นไอเทมที่ไม่ค่อยแรงมากแต่ก็มันเป็นเซตไอเทมสไตล์กูอะ
กูเหนื่อยใจทำไมกูต้องมาเจอ
เป็นการ คอนเทนต์ที่ถอดสมองเล่นนะนะ
แล้ว กูจะเล่นถอดสมองแม่งนะไอ้เหี้ยเจอดูอินยังไงกูสู้ไม่ไหว
<laughs> ไอ้เหี้ยกูอนาคตน่าจะถอดสมองเล่นตอนที่ว่าเล่นตีมี่อะยืนละอยู่หน้ากูไอออฟ
ช่างแม่ง กูเล่นตัวนี้
ใครกำลังมา
เล่นแบบเงียบๆน่าจะดีกว่าไอ้เหี้ยพอเจอดูอินน่าจะเล่นยาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่รู้นะ ต้นเกมยังพอสู้มันได้นะท้ายเกมสู้ไม่ได้เลย ถึกชิบหาย เดี๋ยวเจอนั่นแหละอยู่ โป้งเกือบล้าได้แล้วไง
ดีจริงๆ
และตัวนี้จะต้องรวยที่สุดในเกม
เพื่อนมึงอย่าตายถอยมาเถอะนะ โอเคดูจากสภาพแล้วน่าจะเน็ตไม่ดี
เลือดสู้
ตายแก
ดีกว่าเลือดซ่อน
โป้งแล้วก็หนี โป้งถอยหลัง
หลบได้อย่างดิจิตอล
หนึ่ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โป้งนะ โป้งโป้ง
มาต่อย
โป้ง
อย่า เจ็บ
โป้งเกือบตาย โป้งไม่ขับด้วยโป้งยิง
ลูกแก้วมหานาที
จงสู้
หยิบอะไรได้วะเนี่ย
อย่างชาญฉลาด
แล้วเองพยายามแอบในพุ่มไม้เดี๋ยวเขารอให้ ไม่รู้นะว่ามันจะออกมาไหมแต่น่าจะทำคิวเลือดแล้ว
ถ้าเป็นกูนะถ้าเป็นสำหรับกูการดักพวกมันนานเกินไปทำให้เสียเวลาอย่างมาก
มันไปแล้วเอายังนี่วะโอ้ย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
มันตะยง แล้วฉันเห็นแล้ว
มึงเก็บชีวิตไว้เถอะเพื่อนเอ้ย
เปียกขึ้น
ถ้ามึงกลับบ้านบ่อยๆนี่กูทำเชียอะไรไม่ได้เลยนะบอกเลย
นะครับ ต้องเล่นดีๆกันดีกว่า จะมาแพ้ดูอินปาร์ค ปาร์คปาร์ค ถอยเพราะยังไงแม่งไม่เข้า เอาให้เบิร์ดเหลือครึ่งนึงก่อน
อย่าให้ผมได้เก็บ stack
เออมึงจะเอายังไง
stun ซะ
กูไม่ให้มึงวัดด้วย
แล้วกูก็ได้ kill ด้วย
You have defeated an enemy.
เคน
โอ้
An
สุดยอด
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ally has been defeated.
ขอบใจมาก
ไอ้เหี้ยลืมไป
ดีนะเนี่ย flicker ช่วยกูให้กูโดน ulti ไปที่เพนคนเดียว
อ่าเหี้ยแล้ว
อเล็กครึ่งหลอดเพนเอาซะนั่นแหละ
Been defeated.
มือละสิ
โอ้
Ultimate.
โอ้ จากจังหวะในตอนนี้จากการคาดคำนวณการที่กูจะเอาอาร์ดีได้ กูต้องผลักมันเข้าป้อมอย่างเดียว
<coughs>
ป้อมเลน
เอาข้ามเลย
หนึ่งเก้าเสมอ
จังหวะนี้อแลดได้งัดเข้าแล้วถ่ายเข้าป้อมแต่ถ่ายไม่เข้าเพราะ skill ไม่ถึงนะ skill ไม่ถึงแล้วก็สั่นนิดนึง
ระยะมันไม่ถึงอยู่แล้ว
และจังหวะนี้อาจจะโดนอาดูอินไล่ล่าแล้วก็เพนเอ่อทูเลนดักหน้านะเจ็บ
กูพยายามเบิร์ดมันให้
stun ให้เพนนะและเพนจะได้ไม่ได้ด้วยแล้วก็
ถูกโจมตี
โดนอาดูอิน stun ไปชั่วขณะหนึ่งแล้วผมก็
แล้วก็ได้นะครับ
ว้าว สุดยอดแลดแวน <laughs> แลดแม่งโอ้ย เฮียแลดแลดแม่งกวนตีน
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
มึงดูไว้ถ้ากูคิดจะรัดจริงๆกูเล่นแบบนี้
ตายป้อม โอ้ให้ตายเถอะ
คือตอนนี้เราต้องการ
ไหนพวกเศษสวะ ตายหายหมดซะ
มึงเพิ่งเกิด
อืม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 กูไม่ตายเอ้า
An ally has been defeated.
แล้วเก็บงานเลนล่างนี่
เก็บงานดิ
เพื่อนเข้าไปเข้าไปเฮีย
มาละ
โอ้ช่างมันเถอะ
อลิสอะอลิสอะที่น้อยน่ะ
มันไปแล้วเพื่อนไม่ต้องงัด
แป๊บแป๊บแป๊บหาหาเป้าหาเป้าก่อนมันหายไปไหนแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ย
ให้กูเคลียร์คลิปเองได้
มันละมันละ
เจอแล้ว
เลย เออ
ไอ้สัส
Ally has been defeated.
เป็นไงเฮีย
โดนตันไอ้เหี้ย
Onslaught.
โดนตันไอ้เหี้ย
มันไฟตับเลนแล้ว
สวย
ฝั่งนู้นมันสลับแล้ววะ
Enemy has been defeated.
โอ้เหรอ สลับก็สลับไปดิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยกลัวไม่ไหว
กูจะดันป้อมต่อได้แถมเก็บไปสองแล้วเอาดินจะเกิดอีกแปดวิ
มึงลืมไปว่าว่ากูเอาตัวอะไรมาไฟเตอร์กูสู้ไม่ได้หรอกไฟเตอร์สอง
Team has
โอ้ไร้สาระ
ที่สุดแล้วพระเจ้า
tower.
เพื่อนถอยก่อนเอาดินมัน เกิดแล้ว
Ally has been defeated.
ก็ได้มาแทงป้อมให้ผมหน่อยครับ
ไม่ไม่ต้องแทง
เร็วครับไม่มีเลย
มันมีมันอยู่ไกลเกินไป
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
Your team has destroyed a tower.
จังหวะเปิดอันติก็เปิดเลย
ไม่เป็นไรไปเด้งบูมไม่บูม กูจะเล่นแลนทิ้งเลนเลยนะ
ทิ้งเลนไปเลยเพื่อนสลับเลนเลยก็ได้เพราะเลนกูอะแตกไปสองป้อมแล้วแต่มึงยังไม่แตกเลย
ทิ้ง
ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
Enemy has been defeated.
ตายหาแล้ว
จงสู้
กูขอภาวนาให้เอิร์ธตายเว้ย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
มันไม่ตายมันหนีได้แล้วนะ
มึงต่อยกับกูไหมมามึงต่อยกับกูไหมมา
มึงบอกว่าจะต่อยกับกูหลายรอบแล้วแต่ว่ามึงก็ไม่ต่อยกูสักทีที่โรงเรียนด้วยไอ้เหี้ย
นี้ เป็นเราก็
มาเดี๋ยวกูไม่เคย
งานวันเด็กเดี๋ยวมึงเจอกูเหี้ย
เรา
แต่กูทำตัวล่อตีนซื้อมึงเลยเหี้ย
เราโดนลงแล้ว
ดีกว่าเลือดซ่อน
เปิด ulti เลยเหี้ยเข้าไปเปิด
อยู่ในพุ่มนะกูเห็น
ulti กูเอาป้อมเอง
Your team has destroyed a tower.
ระยะไม่เดิน
เหี้ย
Enemy ultimate.
ว่า
มึงเป็นไข้
เพื่อนตายหา
จับกูมาทำไม
Enemy
ต้องการอะไร
kill.
ประกาศฆ่ามึงไง
An enemy has been defeated.
มึงคือใครอ่ะเพื่อนกลับเลน กลับเลนกลาง
Enemy bloodbath.
มึงไม่โดนต้มตี ได้ยังไง
โอ้ย
สิ
แลดแจบ
Tower has been destroyed.
เพื่อนมึงอย่าถ่ายเอาหนีดิโอ้
ร้อยกอง
ระยะกูแทบจะไม่ถึงอยู่แล้วมึงจะทำให้กูไม่ถึงอีก
อันนี้แรดเล่นไม่ดีเพราะแรดไฟเตอร์นะครับแรดโหดเกินไป
ปวดพอง
นี่นะครับเมื่อคุณเล่นแรดไฟเตอร์คุณก็จะเจออย่างนี้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ว่า
โอ้ย
An enemy has been defeated.
เมื่อคุณเล่นแรด ขอแนะนำครับเมื่อคุณเล่นแรดไฟเตอร์ เมื่ออยู่ในช่วงต้น
เลือดสู้ไม่พอหรอกนะ
มามามาเลยเออกูไม่เคยว่าเดี๋ยวแล้วมา
รอเกมจบไหม
พี่ได้บัตรเทียบมา
รอ กูเอามาจากดากแล้วตัวมึงอะ
มึนละสิ
มาเถอะไม่เคยว่า
ไอ้เหี้ยแม่งยังจะไถออกอีกไอ้สัตว์
Legendary. Enemy double kill.
ไถออกกลับพ่อมึงอะ
อืม อะไรกูถ่ายแค่อาดูอินแล้วกูเอาได้
ก็นั่นแหละมัน ที่จริงถ้ามึงไม่ไถออกนั้นอะระยะกูจะถึงแล้วมึงจะมีโอกาส บัง skill ulti ของไอ้เหี้ยนั่นได้อะ
ไม่เป็นไร
An ally has
ไม่มีฟิก เกอร์
แม่งเอ้ย
been
ไม่มีฟิกเกอร์กลับ
กูเป็นตัวหลักสำคัญนะเนี่ย
defeated.
มึงหาว่าใครแจกนะมึงดูสตัวเองสิ
มาดิ
คนแจกมันเริ่มเปลี่ยนคนแล้วล่ะเอิร์ธ
รวมกันเราอยู่
ไอ้สัตว์
damage ไม่แรงพอ damage ไม่แรงพอเหมือนกับเหมือนกับที่มึงทิ้งเข้าไป
เมื่อกี้เหมือน
ไปดู dark ไม่ต้องมาเลนไปดู
เจ้าเช้า
dark
ศัตรูหนึ่งเก้าเสมอ
เจ้าเช้ามึงปิดไมค์เล่นกูยังพอมีสมาธิเล่นมึงลอกคุยอย่างนี้ไม่มีสมาธิเล่นเลย
ไปเลยเฮีย เปิด ulti สิเพื่อนเออ
ใครใครมัวคุยเดี๋ยวกูตบเลยไอ้เชี่ย
เออ
เอาไลน์กูหน่อยก็ได้
ตั้งตัวเลย
หมดตีนะ
ยังไม่หมด
ตีว่านะ
ไอ้เหี้ยออฟแม่งแบบว่าเปิด ulti ช้าไปหน่อยอะแบบว่าอัน skill สองเข้าไปเปิด ulti อย่างเงี้ย
Has been defeated.
ทำไม่ได้อะ
An ally has been
อืม
แล้วกูอยู่ใกล้เกินไปไงเหี้ย
defeated.
ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
Enemy double kill.
ไม่ดีเพื่อน เข้าใจที่เน็ตกูไม่ดี
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งเว้ย
ดาร์กไปจบปอมหน่อยผมอยากเล่นแมปกวนแล้ว
อีกอย่างเป็นการอัดพฤติกรรมการถอดสมองเล่นอีเหี้ยมาก
จะเล่น
ถอดสมองเล่นซะ
โดยเฉพาะไอเอิร์ธชิบหายกันหมด
โจมตี
ถอดสมองเล่นเนี่ยมึงโทษกูคนเดียวต่อยกับกูไหมเออ
ถอดสมอง มาต่อยกับกูมา
ไอ้เหี้ยคนอื่นโทษกันหมดมึงโทษแต่กูเนี่ย
อะไรมันเรื่องจริงไหม
เข้าแมปมวยมาต่อยกับกูมามึงเข้าแมปมวยมาต่อยกูมา
ถ้ากู บางทีกูก็โทษคนอื่นบ้างนะไม่ได้โทษแต่มึงคนเดียว
มึงโทษกูคนเดียวเนี่ยถาม
ผมไม่ได้แจก
อย่างเช่นไอ้ฟิล์มกูก็โทษนะ
ไอ้ฟิล์มได้เลย
คิดว่ากูไม่โทษเหรอ
เฮ้ยผมไม่แจก ผมไม่แจกคุณดูยังไงผมไม่แจกคุณดูก่อน อย่าเถียงผม
โคตรแจกอ่ะไปไปออกเลยออกเลยเดี๋ยวโทรไป
เป็นการทอดสมองที่เหี้ยมากเลย
เออ แบบมวยแบบมวยแบบมวย เอิร์ธ
เชี่ยมาก
ไปตอนแรก
การเอิร์ธดูคุณ
ไปคือตอนแรกอ่ะกูก็จะเดินไปกูก็จะเดินไปดูดาร์กแหละแต่ทีเนี้ย
ฮะ
บอกมึงบอกกูว่ากูจะเดินไปเลนกลาง
หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับ
มึงอยู่เลนกลาง
ทั้งที่กู
พลาดแน่นอน
ก็กูก็ต้องมา
ไม่อะมันมีทางอ้อมให้มึงไปได้ดีกว่านี้